โอเค
คุณเค้ก
สวัสดีค่ะ
คุณเค้กอายุเท่าไหร่คะ
18ค่ะ
อ่ะเกิดอะไร
แบบ
เกิดอะไรขึ้นลูก
ขึ้น
พ่อก็เป็นพ่อที่ดีปกติอะค่ะแต่ว่าแบบช่วงนี้ก็เขาจะเล่นโทรศัพท์บ่อยหนูไป
อืม
อือฮึอือฮึ
คุยด้วยก็แบบเหมือนไม่ค่อย
อืม
pay attention กับหนูอะค่ะแล้วพอเสร็จแล้วหนูก็เขาไปเล่นกับพ่อในห้องพ่ออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หนูบังเอิญได้ยินพ่อคุยโทรศัพท์
อือฮึ อือฮึ
หนูก็เลยอัดเสียงไว้
อืม
อืม
แต่ว่าคุยประมาณว่าผู้หญิงคนเนี้ยเหมือนโดนคนเอารูปไปโพสต์อะไรบางอย่างที่ไม่ดีค่ะน่าจะแบบว่า
อือฮึอือฮึ
เหมือนเอาผู้หญิงคนนี้ลงว่าเออคนเนี้ยขายตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วพ่อก็ไปเห็น แล้วก็แบบว่าคุยบอกว่าเออไม่ต้องเครียดนะนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบพูดเรื่องว่าเนี่ยไม่เคยคุยโทรศัพท์กับใครนานขนาดนี้มาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
คุณพ่ออายุเท่าไหร่
ประมาณ50
สถานะที่บ้านตอนนี้ก็คือคุณพ่อมีภรรยาไหมฮะหรือว่า
มีค่ะ
ก็คือคุณแม่ก็อยู่กับคุณพ่อปกติ
ใช่ค่ะ
คุณแม่อายุ
50เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันนะคะน้องเค้กเป็นลูกคนเดียวหรือไม่
หนูเป็นลูกคนเดียวค่ะ
โอเคต่อได้เลยค่ะ
คือหนูก็ได้ยินเรื่องเงินด้วยว่าอันเนี้ย30,000ที่เอาไปอันนี้นั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยค่ะคุณพ่อก็เคยมีเคสมาเยอะมากๆแล้ว
อืม
เคสที่มีคนอื่นเหรอ
ตลอด ใช่ค่ะแต่ว่าเคสที่มีคนอื่นอย่างเงี้ยก็คือจะมีตอนหนูแบบเด็กๆมากๆเลยผู้หญิงเขาก็แบบแรงมากอะค่ะ
อือฮึ
อือฮึอือฮึอือฮึ
อืมอืมแต่ก็หายไปนานพฤติกรรมนี้ของพ่อ
แล้วก็ ไม่ค่ะก็ยังมีมาตลอดค่ะ
อ๋อกระจุกกระจิกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
อืม คือเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม
แต่ก็ ใช่ค่ะแต่ว่าครั้งเนี้ยไม่ใช่แบบไม่ใช่เมียน้อยค่ะจะเป็นเหมือน feel ประมาณแบบ sugar baby มากกว่าผู้หญิงคนนี้ก็น่าจะโตกว่าหนูไม่กี่ปีใช่ไหมคะ
อือฮึ
อือฮึ
เพราะว่ายังมาขอค่าเรียนพิเศษอยู่เลยแล้วถ้าสมมติว่าหนูเข้ามหาลัยไปอย่างเงี้ยแล้วแบบสักวันหนึ่งเขาแบบเป็นเพื่อนหนูจะทำยังไงแล้วก็หนูก็เลย
แล้วคุณแม่รู้เรื่องนี้ไหมลูก
หนูบอกเลยค่ะ
โอเค
อืม
คุณแม่ว่าไง
แม่ก็ร้องไห้ค่ะก็มันก็มีมาตลอดอยู่แล้วคือแม่ก็รู้คือเหมือนพ่อกับแม่อะ
อืม
เขาก็ยังอยู่ในบ้านเดียวกันแต่เหมือนแบบว่าก็แบบเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่
ฮะ
อืมอืมอืม
ว่า ก็คือมันก็
แม่ก็เหมือนทำใจครึ่งหนึ่งไหมหลับหูหลับตานิดนึง
แม่ ใช่ค่ะ
อ่า
เค้กมีเนื้อหาอะไรที่อัปเดตเพิ่มขึ้นไหมคะหลังจากที่เราพูดกับคุณแม่แล้วเนี่ยคุณแม่ได้มีการไปพูดกับคุณพ่อไหม
หนูเรียกเข้ามาคุยด้วยกันเลยค่ะ
เออแล้วคุณพ่อว่ายังไงบ้าง
อืม
ก็บอกให้เลิกก็ไม่เลิกค่ะหนูบอกว่าไม่อยากให้บังคับคือหนูไม่เคยบอกว่าแบบว่าพ่อทำหน้าที่พ่อไม่ดีนะคะ
อืม
ปัญหาในวันนี้คืออะไรคะเค้ก
อืม
หนูไม่ได้คุยกับคุณพ่อมาตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องแล้วค่ะ
แล้วคุณพ่อได้มีการพยายามจะคุยกับเราไหม
แบบ พยายามแล้วค่ะโทรมาหนูก็ไม่รับไลน์หนูก็แบบ ไม่อ่านอ่านไม่ตอบอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่แบบก็คืออย่าง2-3วันนี้มันเป็นวันหยุดคือก็มีเหตุการณ์ที่จะต้องคุยบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็มาเข้าใจว่าแบบว่าหนูโอเคแล้วคือหนูไม่ได้โอเคอะค่ะคือมาบอกว่าขอโทษแต่ว่าขอโทษแล้วก็ไม่ได้แก้ไขอะค่ะก็
อือฮึ
อืมอืม
จะขอโทษทำไม
เคยถามคุณพ่อไหมว่าถ้าเราเป็นเมียน้อยคนอื่นคุณพ่อจะรับได้ไหมคะ
ถามแล้วค่ะว่าถ้าหนูไปทำแบบนี้บ้างพ่อจะทำยังไงเขาบอกว่าเขาคิดว่าหนูฉลาดพอแล้วแบบมันมีเงินที่แบบว่าพ่อให้เหมือนให้คุณแม่เก็บไว้ให้หนูตอนโตค่ะทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังจากโควิดมา พ่อก็ลดเงินเดือนนี้ออกไปแต่ว่าบอกว่ากิจการไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะโควิดแต่ว่าก็เหมือนมีเงินออกไปให้ผู้หญิงนี่ค่ะ
โอ้ย
คำถามของเค้กในวันนี้ค่ะ
ก็หนูควรจะทำยังไงหนูจะต้องคุยไหมหรือหนูจะต้องเป็นคนเริ่มเปิด conversation หรือเปล่าหรือว่าหนูต้องอยู่เฉยๆอย่างนี้ไปแล้วหนูจะทำยังไงหนูไม่ได้จะทำใจยอมรับค่ะยังไงพ่อก็ต้องเลิก
แล้ววันนี้ก็คือจะโทรมาถามว่าจะมีวิธีอะไรที่ทำให้พ่อเลิกได้บ้างดู
ใช่ค่ะ
มา
ใครก่อน
เอาพี่เผือกก่อนก็ได้ค่ะ
ไอ้ยา
ในฐานะเป็นพ่อ
<chuckles>
ในฐานะเป็นพ่อนะฮะถ้าลูกเรียกเรามานั่งคุยพร้อมกับแม่ นั่นควรเลิกทุกอย่างแล้วไง
ควรเลือกครอบครัว
อืม อืม
ลูกสาว18มานั่งคุยกับเราแล้วอ่ะมันควรคนไม่
อืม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 
คนเรามันไม่เหมือนกันนะโดยทั่วไปมันควรสำนึกในหัวได้แล้วว่าต้องให้เด็กซึ่งเป็นลูกเราแท้ๆเป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็อายุก็คงจะไม่ต่างกับเด็กที่เราเลี้ยงเท่าไหร่เนี่ยมานั่ง เรียกสติเราอ่ะถ้ากับเมียเนี่ยมันยังอีกเคสหนึ่งนะเมียเรียกมาด่ายังอีกอย่างแต่ถ้าลูก
อืม
เราเรียกเรามาแล้วเนี่ย ยังยืนยันต่อหน้าลูกและเมียว่า กูจะไม่เลิกก็จะเป็นอย่างเงี้ยนี่เป็นเคสที่หนักใจที่สุดเลย
แม่อยากหย่าไหม
อืม
ตอนเด็กๆหนูไปบอกว่าอย่าหย่าไงคะตอนเด็กๆที่หนูไม่มีวุฒิภาวะแล้วหนูก็
อืม
อย่าเลิกกับพ่อเลย
บอกว่า
อืม
อืมใช่ค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นยังพอมีหวังเค้กจับมือแม่เยอะๆนะลูก
อืม
หัวอกเดียวกันเนาะ เราลูกสาวด้วยการกระทำอะไรก็ตามตอนนี้พี่เหมือนกับให้เค้กเป็นผู้นำครอบครัวนิดๆละครึ่งตัวละ เราอาจจะต้องเข้มแข็งเร็วกว่า คนอื่นเพื่อนๆที่เขาอาจจะยังเที่ยวเล่นได้แต่ว่าโอเคเรามีคุณแม่ที่เราต้องพาไปด้วย จะทำอะไรปรึกษาคุณแม่บอกคุณแม่ทุกๆการกระทำบอกความตั้งใจของเรา แล้วเรากับแม่ต้องเป็นทีมเดียวกันเค้กจะเดินซ้ายต้องซ้ายเหมือนกันนะแม่ต้องไปด้วยกันนะ เค้กจะเดินขวาแม่พร้อมจะไปกับเค้กเปล่าคุยกับแม่ให้เยอะแล้วจะทำการใดๆให้พ่อสำนึกไปกันกับแม่เลยสองคนคือเค้กและแม่เอาตรงนี้ให้รอด
อืม
ค่ะ
ปรึกษาแม่เยอะๆจ้ะแล้วก็พี่สนับสนุนเต็มที่ถ้าเค้กคิดว่าพ่อต้องได้รับบทเรียนที่การที่ไม่มีเราอยู่สองคนก็ทำให้เขารู้สึก
ขอบคุณค่ะ
อืม
อาจจะวัดใจไปเลยก็ได้แต่เผื่อใจไว้ด้วยถ้าพ่อเขาไม่ได้แสดงออกอย่างที่เราต้องการ เพราะยังไงอ่ะเค้กอยากให้พ่อเลิกอยากให้พ่อกลับถ้าเราทำถึงขนาดนั้นแล้วพ่อยังไม่กลับอย่างที่บอก unit ของเค้กจะเหลือแค่แม่และเค้กแล้วเอามันให้รอดโอเค
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ต่อไปออกใคร
เหลือพี่ลูกกอล์ฟกับพี่ต้นหอมเอาใครต่อคะ
เอาพี่ลูกกอล์ฟเลยค่ะ
เมื่อกี้พี่เผือกพูดในมุมของพ่อไปแล้วพี่จะเสริมในแง่ของอันนี้อันที่ทำได้มากสุดที่อาจจะดูให้พ่อก็คือเรื่องของกฎหมายถ้าเกิดว่าพ่อยังมีพฤติกรรมแบบนี้แล้วอาจจะแบบเด็กที่พ่อเลือกมาอย่างเงี้ยค่ะเค้กมันดันแบบอายุน้อยลงเรื่อยๆอ่ะเข้าใจไหม
ค่ะ
อันนั้นต้องอาจจะให้กฎหมายจัดการเขาอาจจะได้รับบทเรียนจากกฎหมายโอเคไหมแต่ถ้าเป็นมุมของการจะไปคุยคำถามที่เค้กบอกต้องทำตัวยังไงคุยยังไง ทำยังไงให้พ่อเลิกพี่หอมได้พูดมาเป็นประเด็นว่าอำนาจเงินอยู่ที่เขาแล้วคนแบบนี้นี่แหละค่ะ สังคมชายเป็นใหญ่เค้กเชื่อไหมพ่อของเค้กที่ทำอยู่ตอนนี้ถ้าเปลี่ยนกิจกรรมทั้งหมดที่พ่อทำอยู่ให้แม่ทำอ่ะพ่อจะลุกเป็นไฟถูกไหม
ค่ะ
แต่วันนี้เขากลับเอาเหตุผลทุกอย่างมาทำให้ความไม่ดีทั้งหมดที่เขาทำมันถูกต้องได้เพียงเพราะว่าเขาเป็นผู้ชายเป็นหัวหน้าครอบครัวไม่มีอะไรที่เค้กทำได้นอกจากกลับมาดูแลตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็ดูแลแม่แล้วพูดเท่าที่ไหวไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหลุดออกจากวงโคจรนี้ด้วยการทำงานแล้วยืนด้วยลำแข้งของตัวเองแต่พี่จะอย่างนี้สายนี้พ่อน้องเค้กต้องมาฟังนะคะเวลามีสายเยาวชนโทรเข้ามาในรายการลูกกอล์ฟจะรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้คุยประเทศนี้มีเด็กที่เก่งกว่าลูกกอล์ฟอีกเยอะเลยเขาแค่ขาดแรงสนับสนุนน้องเค้กวันนี้พี่ถามความรู้สึกตรงๆน้องเค้กเหนื่อยไหม
อืม
เครียดไหม
ก็เครียดอยู่ค่ะ
โอเคกับเอาโควิดหรืออะไรก็ตามใดๆเครียดไหม
ถ้ากับโควิดก็เครียดค่ะ
ชีวิตตอนนี้ที่เป็นเด็กอายุ18ในประเทศนี้กับสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมีโมเมนต์ไหนที่อยากร้องไห้แต่แบบกลั้นน้ำตาอยู่ไหม
ไม่มีอะค่ะแค่อยากจะย้ายไปเลย
โอเคอ่ะอันนี้แสดงว่าเราไม่ได้อยากร้องไห้เนาะแต่ก็อยากย้ายไปเลยโอเคพี่จะกลับมาเป็นโฟกัสที่เค้กแบบนี้เผื่อคุณพ่อมาฟังพี่รู้สึกว่าบางทีคุณพ่ออาจจะเอาเวลาไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นจนลืมผู้หญิงหนึ่งคนที่สำคัญที่สุดก็คือเค้กน้องเค้กชอบเรียนวิชาอะไรตอบมา
ภาษาอังกฤษค่ะ
โอเคสีที่เค้กชอบที่สุดคือสีอะไร
สีชมพูค่ะ
โอเคเค้กชอบกินอะไรมากที่สุดอาหารที่เป็นแบบกินแล้วแบบดีดีดี
อาหารญี่ปุ่นค่ะ
โอเคชอบสัตว์เลี้ยงไหม
ค่ะ
มีสัตว์เลี้ยงไหม
มีค่ะ
อะไรที่ทำให้เค้กมีความสุขที่สุด
หนูว่ามีครอบครัวที่ปกติอะค่ะ
ความว่าปกติของเค้กหมายถึงอะไร
ก็มีพ่อคนเดียวที่รักแม่คนเดียว
คุณพ่อขา ข้อมูลทั้งหมดที่ลูกกอล์ฟเป็นคนแบกหน้าถามให้ในรายการเมื่อกี้อะค่ะคุณพ่อเคยรู้ข้อมูลพวกนี้บ้างไหมถ้าไม่รู้คุณพ่อทำอะไรอยู่ในฐานะพ่อหวังว่าคุณพ่อจะได้มาฟังเพราะบางครั้งเขาอาจจะลืมไปแล้วว่าเขาถามลูกเขาครั้งล่าสุดว่าสบายดีหรือเปล่าเมื่อไหร่ส่วนคุณแม่เป็นกำลังใจให้นะคะวันนี้ลูกคุณแม่แข็งแกร่งมากมันคงต้องได้มาจากคุณแม่เช่นเดียวกันดังนั้นวันนี้จับมือสองแม่ลูกนะคะแล้วพี่จะขอเสริมเค้กนิดนึงสำหรับพี่นะคะเค้กครอบครัวที่ปกติไม่จำเป็นต้องมีพ่อแบบนี้ก็ได้ค่ะแล้วไม่ว่าเค้กจะโตขึ้นจะเป็นอะไรความฝันที่เค้กเก็บเอาไว้ในใจพี่ขอให้มันสำเร็จนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ต้นหอมนะคะ ปิดท้ายคือพ่อไม่ได้ให้ความสำคัญกับครอบครัวมากพอ พ่อไม่รู้เลยว่าครอบครัวที่มีอยู่ตอนนี้มันสำคัญและสมบูรณ์สองทางเลือกก็คือ 1. ให้เป็นปัญหาของผู้ใหญ่ เช่น เค้กบอกเค้กทนไม่ได้ แต่บางทีถ้าเกิดเค้กไปคุยกับแม่ แล้วแม่บอกแม่ไม่ได้อยากหย่าแม่ทนได้ สมมุติกรณีเคสแบบนี้ว่าแม่ทนได้ นั่นแปลว่า เค้กต้องยอม เพราะว่าแม่คือภรรยา เขาทนสามีนอกใจได้ฉะนั้นเค้กในฐานะลูกเค้กก็จะโฟกัสแค่การทำหน้าที่พ่อของเขาพออันนี้กรณีที่แม่ทนได้นะคะกรณีที่2นั่งคุยกับแม่สิ่งที่เกิดขึ้นแม่โอเคไหมแม่ไหวไหมถ้าแม่ไม่ไหวเค้กเปิดใจบอกเลยว่าหย่าได้นะแม่แล้วเราอยู่ด้วยกัน2คนถ้าแม่บอกแม่ก็ไม่มีความสุขชีวิตนี้แม่ก็รู้สึกว่าเหนื่อยมาตลอดเลยแต่ทนเพราะว่าเค้กบอกว่าไม่ให้หย่าฉะนั้นเค้กบอกเลยว่าเค้กสามารถหย่าได้เพราะความสุขของแม่เป็นที่หนึ่งก็ทำเรื่องหย่าค่ะแล้วก็บอกแม่ไปเลยว่าเค้กสามารถสมบูรณ์แบบโตเป็นคนที่ดีได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีพ่อก็ได้นะ step ต่อไปฉะนั้น1หรือ2ให้ไปเลือกเอาก่อนคุยกับคุณแม่ก่อนคือสิ่งที่สำคัญเพราะสุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แม่ต้องทนทุกข์หรือแม่ไม่สบายใจเค้กแค่แสดงจุดยืนว่าเราอยู่ด้วยกันได้แม่เราสามารถไปด้วยกันได้ถ้าแม่บอกทนไม่ไหวก็แนะนำให้หย่าค่ะวันหนึ่งที่พ่อสูญเสียครอบครัวพ่อจะรู้ว่า อีเด็กนั่นไม่ใช่สิ่งที่พ่อตามหาไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะวันที่พ่อป่วยอีเด็กนั้นไม่สามารถจะมานั่งเข็นเตียงหรือดูแลพ่อได้มันมีผัวใหม่แน่ค่ะเป็นกำลังใจให้เค้กนะคะลูก
ค่ะ หนูขอฝากอะไรนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะคะ แต่ว่าอย่าไปทำแบบนี้ถ้าคิดว่าตัวเองจะแบบโอเคชนะ ภรรยาเขาได้ตัวเองนู่นนี่อย่างเงี้ยก็อย่างน้อยก็คิดถึงลูกเขาบ้างก็ได้อย่าคิดว่ามันไม่ได้เอาอะไรมาเดือดร้อนครอบครัวแล้วมันจะโอเคอะค่ะ
อือฮึอือฮึ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ